เรามองว่าประเทศเราเองก็ยังประสบปัญหา
สสพม่าสสพม่าเอาแล้วตอนนี้เริ่มแล้ว
การแก้ไข ต้องใช้ทั้งงบประมาณและกำลังคนที่เข้าดูแล
สร้างความวุ่นวาย
และทำให้ดีขึ้นกว่านี้ ยกตัวอย่างง่ายๆ
แย่
แค่ปัญหาน้ำท่วม
เอาแล้ว
คนเดียวสามารถทำให้
เริ่มปัญหาเยอะแล้วตอนนี้
ผมจะบอกไว้ว่านะครับประชาชนคนไทยเขาศรัทธานะพวกคุณนะจะบอกให้นะครับเขาศรัทธานะครับ
พรรคการเมืองหัวใจพม่าเริ่มแล้วครับเริ่มมากเรื่องไปแล้วตอนนี้
เหลี่ยมออกมาจากพรรคของคุณนะมาทำให้มันเสียหาย
จะกระนุกแล้วครับนุกแล้วครับ มันมีสสใต้อีกคนหนึ่งมั้งหัวใจพม่าอีกคนหนึ่งมั้งสสภาคใต้หัวใจพม่าอีกคนหนึ่ง ไม่รู้ไปเรื่องอะไรของเขาตอนนี้น้ำท่วมทำไมไม่ไปช่วย ไม่เห็นไปช่วยเลยน้ำท่วม คนก็ลำบากกันก็ไม่ช่วย คิดจะช่วยพม่าทำไมไม่ช่วยคนไทยกันก่อนคนไทยกันเองเนี่ย โอ้ตาย ไม่เข้าท่าแล้ว ตอนนี้เริ่มมีปัญหากันเยอะแยะแล้วเพราะว่าเป็นแบบนี้นี่เอง เริ่มวุ่นวายกันละ ทำไมท่านหนึ่งไม่รู้มั่งว่าตอนนี้คนไทยก็กำลังลำบากตอนนี้น้ำท่วมกันทุกที่ทุกแผ่นดิน มั่วกันไปหมด ท่านอยู่ในการเมืองนั้น ท่านไม่รู้หรอกท่านอยู่ในเมืองไม่รู้หรอกว่าข้างนอกก็ลำบากขนาดไหนน้ำท่วมลำบากลำบนกันขนาดไหน แย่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 แบบนี้ไม่เข้าท่านะไม่ผ่านละ